การอยู่ไฟเนี่ย
อืม
ต้องทำไหมคะคุณหมอได้ยินตั้งแต่เด็กเลย
เออ บางที่อ่ะมันทำกัน hardcore อะค่ะโอ้แม่เสียชีวิตบ้างตกเลือดติดเชื้อบ้าง
อ่า โอ้ คุณแม่หลังคลอดห้ามขยับตัว
อืม ทำไมไม่ขยับอ่ะ
แล้วหลังจากคลอดปุ๊บเนี่ยเมื่อไหร่เราถึงเริ่มจะกลับไปมีเพศสัมพันธ์ได้อีกครั้งหนึ่งอะคะคุณหมอ
เราเคยแบกลูกมา9 เดือนเราคลอดป๊อกมันกลายเป็นคนละคนนะเราอ่ะมันต้องรู้จักร่างกายเราใหม่อ่ะ
ค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านค่ะกลับมาอยู่กับรายการ Happy Family Classroom ค่ะและแน่นอนค่ะเรากลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะอยู่กับโอเล่อารีรักธัญการค่ะรับหน้าที่เป็นพิธีกรดำเนินรายการในวันนี้สำหรับเนื้อหาใน EP 5 ของเรานั้นก็คือหลังคลอดลูกแม่ต้องทำแบบนี้ระวังแบบนั้นจริงหรือมั่วมาเช็คกันค่ะ แล้ววันนี้นะคะจะขอแนะนำคุณหมอที่จะมาให้ความรู้ของเราในวันนี้คุณหมอชเอมค่ะสวัสดีค่ะคุณหมอ
สวัสดีค่ะ
แนะนำตัวสักนิดนึงค่ะ
สวัสดีค่ะ แพทย์หญิงทิติพันธ์ชัยวงศ์รุ่งเรืองนะคะ เป็นแพทย์เฉพาะทางสูตินารีเวชประจำ Happy Birth Clinic ค่ะ
คุณหมอคะรายการของเราเนี่ยดำเนินมายาวนานมากตั้งแต่ EP แรกเลย
คุณโอเล่
เราเล่าตั้งแต่เรื่องการฝากครรภ์เลยคุณหมอ
เราเดินทางมาไกลเหมือนกันนะคะ
มากๆค่ะ
ก็ journey ของคนท้องอ่ะมันไม่ได้มีแค่ตอนฝากท้อง
ค่ะ
เตรียมตัวใกล้คลอด
ค่ะ
เราจะเจอเรื่องใหญ่ๆอีกเรื่องหนึ่งก็คือตอนหลังคลอดเนาะ
นี่แหละ
แต่ว่าช่วงแรกอ่ะเราได้มาคุยกันตอนที่คุณแม่มาฝากท้อง
ค่ะ
แต่ตอนหลังคลอดเราไม่ค่อยได้คุย เพราะว่าคงวุ่นกับการเลี้ยงลูกใช่ไหมคะ
นี่
มีคำถามเยอะช่วงนี้ก็มีหลายเรื่องหลายประเด็นเหมือนกัน
ค่ะ
ก็คุณแม่ที่ฟังอยู่ ใครที่มีคำถามหรือว่ารู้สึกว่าที่สงสัยวันนี้อาจจะมีคำตอบให้คุณแม่ได้ถ้ารับฟังอยู่
ค่ะ ซึ่งรายการของเราก็คือคัดคำถามที่น่าจะมีประโยชน์ต่อท่านผู้ชมมากๆเลยนะคะและคำถามแรกยอดฮิตมากๆ
ใช่ ใช่ อืม
การอยู่ไฟเนี่ย
อืม
ต้องทำไหมคะคุณหมอ และสมมติว่าถ้าเราไม่อยู่ไฟเนี่ยมันจะมีอาการหนาวถึงกระดูกเนี่ยจริงไหมคะ
อ๋อ โอ้ถามบ่อยเหมือนกันเจอคำถามนี้บ่อยเหมือนกัน
ได้ยินตั้งแต่เด็กเลย
แต่ถ้าคำว่าต้องเนี่ยไม่ระบุละกันว่าจะ
ค่ะ
ทำหรือไม่ทำแต่ว่าหมอจะให้เป็นข้อมูลแล้วกันแล้วคุณแม่ลองพิจารณาดูส่วนตัวไม่ได้ห้ามแต่ว่ามันจะมีกติกานิดหน่อยคือการอยู่ไฟเนี่ยมันเป็นศาสตร์แพทย์แผนไทยสมัยก่อนมันเป็นกุศโลบายอะค่ะว่าให้คุณแม่เนี่ยดูแลตัวเองหลังคลอดเนาะบางพื้นที่เนี่ยเขาเรียกการอยู่เดือนเนาะให้คุณแม่เนี่ยอยู่ในพื้นที่อบอุ่นให้ความอบอุ่นร่างกายตัวเองบางที่ไม่ให้ออกนอกบ้านเป็นเดือนนะคะ
อ่ะ ค่ะ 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 โอ้
ก็คือไม่อยากให้เราอะไปข้างนอกเพื่อแบบไปรับเชื้อโรคไม่สบายอะไรอย่างเงี้ยอยากให้อยู่บ้านเลี้ยงลูกดูแลตัวเองฟื้นฟูตัวเองจากการที่เราตั้งครรภ์แล้วก็คลอดลูก
ค่ะ ค่ะ
คือตามแต่ภูมิภาคอะเขาก็จะมีวิธีไม่เหมือนกันแต่สเต็ปน่ะมันก็จะมีตั้งแต่ว่าหลังคลอดเสร็จเขาก็จะมา นั่งแช่น้ำสมุนไพรเพื่อให้แผลสมานใส่กางเกงผ้าเตี่ยวเพื่อให้ผ้าเนี่ยมันกดรัดแผลให้มันไม่ตกเลือดเนาะ
ค่ะ อ๋อ ค่ะ โอ
มีการนอนบนกระดานไฟ
้ ค่ะ
ที่เป็นไม้กระดานแล้วข้างใต้นั้นที่เขาจะจุดเตาอังให้มันมีความร้อนขึ้นมา
อา ความร้อนขึ้นมาอ่อนๆอานี่เคยได้ยินคุณหมออืม
ใช่ ก็มันเหมือนเป็นทฤษฎีเขาบอกว่าปิ้งปลา
อา
จากปลาสดๆที่มัน ตัวใหญ่ๆใช่ไหมคะปิ้งไปเรื่อยๆเป็นเดือนอ่ะมันก็จะฟีบแห้ง
ค่ะ อืม <laughs>
มันเป็นเหมือนให้แบบคุณแม่ที่ตัวบวมๆจากการที่เราท้องมันมีน้ำเยอะใช่ไหมคะเขาก็อยากจะให้เขากลับมาในสู่สภาพ
ค่ะ อืม ปกติ
ปกติเหมือนให้เป็นการขับเหงื่อเนาะ
อ๋อ ค่ะอืม
แล้วก็มีเรื่องของการเข้ากระโจมไฟ
โอ
เนาะ
้
นาบหม้อเกลือนะคะแล้วก็โกยมดลูกนวดโกยมดลูก
ค่ะ อืม
คือสมัยก่อนเราก็ยังไม่มีแพทย์แผนปัจจุบันเนาะ
ค่ะ
ก็ช่วงรัชกาลที่5เขา วิธีเนี้ยมันก็ความนิยมลดลงเพราะว่ามันมีแพทย์ตะวันตกเนาะสมัยนั้นก็มีหมอฝรั่งเข้าประเทศเรามาใช่ไหมคะ
ค่ะ อืม ค่ะ อืม
แล้วบวกกันกับว่าบางที่อ่ะมันทำกัน hardcore ค่ะ
อา
แม่เสียชีวิตบ้างตกเลือดติดเชื้อบ้างแต่ปัจจุบันอ่ะกลับมานิยมนะคะเราจะเห็นได้แบบเยอะคนรอบตัวเราเวลาหลังคลอดเขาก็จะนัดหมอมาอยู่ไฟใช่ไหม
โอ้โฮ ค่ะ อืม อา ค่ะ
ปัจจุบันวิทยาการเนี่ยมันก็มีเรื่องของแพทย์แผนไทยเป็นปริญญาเลยนะคะคือก็มีวิทยาศาสตร์รับรองเป็นการทำงานร่วมกันกับแพทย์แผนไทยและแพทย์แผนปัจจุบันว่าอันไหนปลอดภัยเนาะ
อืม ค่ะ โอ้ ค่ะ อา
เขาก็จะลด step ลงว่าจากแต่ก่อนอยู่กันเป็นเดือนก็เหลือ5วัน7วัน9วัน
ค่ะ อ๋อ
ทำทั้งวันทั้งคืนก็เหลือว่า process เป็นเหลือ3ชั่วโมง4 ชั่วโมงเนาะ
อืม อืม
step ที่มันยุ่งยากเขาก็ตัดออกนะ
ค่ะ อ๋อ
มันจะไล่จากเริ่มมีการประคบด้วยลูกสมุนไพรลูกประคบ
ลูกประคบค่ะ
นวดหัวจรดเท้าเลยใช่ไหม
โอ้โฮฟังดูน่าผ่อนคลายคุณหมอเออดีค่ะ
ดีไหมคะ แบบเลี้ยงลูกทั้งวันอุ้มลูกทั้งวันแบบมันปวดเมื่อยคอบ่าไหล่นะ
<laughs> เออ อาถูกต้องค่ะ
เขาก็จะให้คุณแม่เนี่ยได้เบรกจากการเลี้ยงลูกมาอยู่กิจกรรมนี้
อ๋อ
process นี้ใช่ไหม
ค่ะ
นวด
อืม
ลูกประคบเสร็จก็มีการทาบหม้อเกลือหม้อเกลือคือมั้นจะเป็นหม้อดินเผาอะค่ะ
โอ ค่ะ
แล้วก็ใส่เกลือตัวผู้ให้ความร้อนข้างใน
อืม ค่ะ
แล้วก็มานวดเพื่อให้ท้องเรากระชับ
อ๋อ
นะ มีการนวดโกยมดลูกนะคะในแม่ที่มีเรื่องของเต้านมคัดเขาก็จะนวดระบายน้ำนมนะขั้นตอนสุดท้ายก็เป็นการเข้ากระโจมที่มีหม้อสมุนไพรค่ะ
ค่ะ อืม ค่ะ
เข้าไปเราก็จะรู้สึกว่าขับเหงื่อเหมือนอบไอ้น้ำซาวน่าใช่ไหม
อา
มันก็จะรู้สึกร่างกายกระปี้กระเป๋าสดชื่นเนาะแต่คือบางคนเข้าใจว่าอยู่ไฟอ่ะเขาก็จะไปซื้อเองใช่ไหมอยู่
ค่ะ อืม <chuckles>
ในนั้นเป็นวันอ่ะ
ค่ะ
เป็นลมนะคะนึกออกไหมมันอบมันร้อนอ่ะก็เลยว่าคุณแม่ที่จะทำเองลองศึกษาให้ละเอียดหน่อยเนาะแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นถ้าเกิดว่าเราจะต้องไปจองคิวนะเดี๋ยวนี้คุณหมออยู่ไฟเขาก็มีคิวของเขานะคะ
มันอบนะอืม ค่ะ อืม อ๋อ
มันก็จะมีเรื่องของการว่าถ้าคลอดเองหมอขออย่างน้อย14วันค่อยไปทำ
ค่ะ 14วันหลังคลอด
หลังคลอดเนาะ
อา
ส่วนเรื่องของผ่าคลอด 40วัน
ค่ะ อ๋อ
หลังคลอด 14กับ40จำเลขง่ายๆแต่ถ้าเป็นแพทย์แผนไทยเขาก็บอกว่าการอยู่ไฟเนี่ยคืออยู่ภายใน3เดือนหลังคลอดเนาะนี่แต่ว่าช่วงนี้
ค่ะ จำได้ง่ายๆเลย ค่ะ อืม อ๋อ
ก็จะต้องไม่มีไข้นะ
อืม
ถึงจะไปทำได้ไม่มีพวกการติดเชื้อหรือว่าเลือดออกที่ไม่รู้สา
อืม ค่ะ บาดแผลต่างๆอา
แผลยังไม่ติดเลยจะไปอยู่ไฟเดี๋ยวแผล
อ๋อ
แยกนึกออกไหมคะ
ค่ะ
ก็อยู่ในเกณฑ์ประมาณนี้
คุณหมอคะแล้วอย่างที่เราเคยได้ยินมาว่าถ้าไม่อยู่ไฟปุ๊บเนี่ยมันจะมีอาการหนาวถึงกระดูกเนี่ยมันจริงไหมคะคุณหมอ
มันก็อธิบายได้
อืม
เราเคยได้ยินเรื่องแบบ คนวัยทองขี้ร้อนขี้หนาวไหมคะ
อา อาร้อนๆหนาวๆคุณแม่ก็เป็นอืม
ร้อนร้อนหนาวหนาวใช่ใช่คำว่าร่างกายเราอ่ะทำไมมันขี้ร้อนขี้หนาวมันคือเกิดจากการที่ฮอร์โมนจากที่มันเคยมี
ค่ะ อืม
แล้วมันหายไป
อ๋อ
ตอนท้องอ่ะเราฮอร์โมนเราเยอะแต่พอคลอดปุ๊บ
ค่ะ
วันนี้เราเคยเย็นวันถัดมามันเปลี่ยนมาเป็นคนละคน
อา โอ้โฮ
ฮอร์โมนมันหายไป
ค่ะ
ร่างกายมันเลยปรับตัวไม่ทัน
อืม
ก็เลยรู้สึกว่าสมองมันแบบรวนอะว่าเดี๋ยวมันหนาวเดี๋ยวมันร้อน
อ๋อ
แล้วก็บวกกันกับเรื่องของการเสียเลือดหลังคลอดนะคะการได้รับน้ำเกลืออย่างเงี้ยมันก็รู้สึกว่าร่างกายมันอุณหภูมิมันหนาว
ค่ะ อืม อืม
การอยู่ไฟอย่างที่บอกมันก็จะมี process ที่เราอยู่ในอุณหภูมิอบอุ่นถูกไหมคะร่างกายมันก็จะรู้สึกว่าอ่ะเราไม่หนาวมากใช่ไหม
อา
แต่ว่าโดยหลักแล้วอะค่ะการดูแลหลังคลอดเนี่ยอย่างที่บอกอะว่ากินอาหารให้ถูกสุขลักษณะใช่ไหมคะกินอาหารที่มีประโยชน์บำรุงแคลเซียมใช่ไหมแล้วก็ช่วงให้นมลูกเราไม่โลดโผนแบบไป
ค่ะ อืม
อยู่ในที่ที่เสี่ยงอยู่แล้วอย่างเช่นแบบคนที่เป็นโรคคนที่แบบเป็นหวัดอะไรเงี้ย
ค่ะ อา อา
การดูแลช่วงเนี้ยเราก็จะสุขภาพฟื้นฟูกลับมาได้ดี
แข็งแรงไวขึ้นอืม
แข็งแรงไวขึ้นใช่
คุณหมอคะแล้วอย่างนี้มีอีกคำถามหนึ่งเขาบอกว่าคุณแม่หลังคลอด
อืม
ห้ามขยับตัวเพราะว่าเดี๋ยวมันไปกระทบกับแผลที่เราหลังจากคลอดอย่างเงี้ย
ทำไมไม่ขยับอ่ะ
คุณหมอว่ายังไงคุณหมอมีความคิดว่ายังไง
มันก็ต้องขยับเลี้ยงลูกนะ
ใช่ไหม
<laughs> มันก็ต้อง
<laughs> อ่ะ
move นะคือไม่ว่าจะคลอดด้วยการคลอดเองหรือคลอดธรรมชาติอ่ะมันต้องลุกจากเตียง
อืม อ่ะ คือขยับตัวได้ปกติอ่ะ
ต้องขยับตัวได้ใช่ยิ่งเวลาเรา คลอดด้วยการคลอดเองคนจะไม่ได้เจ็บแผลอะไรมากเขาจะลุกขึ้นได้ใช่ไหมแต่ว่าอย่างกรณีที่ผ่าคลอดอ่ะมันมีความเข้าใจผิดอยู่ว่าถ้าขยับตัวเยอะแล้วแผลจะแยก
อืม ค่ะ อ๋อ อ๋อแผลจะปริ
อะไรเงี้ย แผลจะปริ
อา
คือเวลาคุณหมอเย็บแผลผ่าคลอดเขาเย็บทุกชั้นอย่างพิถีพิถันอยู่แล้ว
ค่ะ อา
มันโอกาสที่มันจะปริมันจะแยกอ่ะ
ๆอ๋อ
มันน้อย
ค่ะ
แล้วยกเว้นแต่ว่าแม่จะไปแบบ ตีลังกา
เออผลาดโผนเลยอืม
นึกออกไหม ผาดโผนอะไรเงี้ยมันทำไม่ได้อยู่แล้วหลังจากผ่าตัดถูกไหมคะแต่ว่าถ้าไม่ขยับเนี่ยจะเกิดผลเสียมากกว่า
ค่ะ อืม โอ้
คือเวลาการหายของอวัยวะภายในหลังผ่าตัดมันจะเกิดสิ่งที่เรียกว่าผังผืดการขยับตัวมันจะทำให้ผังผืดที่มันจะมาติดอ๋อหลุด
ค่ะ อืม ค่ะคุณหมอ
คือถ้าเราอยู่เฉยๆอ่ะมันจะมีโอกาสเกิดผังผืดในช่องท้อง
อืม
โอกาสที่มันจะมีผลเสียตามมาเนี่ยเยอะเนาะ
ค่ะ
การขยับตัวเป็นข้อดีถ้ารีบขยับได้อ่ะให้ทำเลยคือ
อ๋อ
เวลาผ่าตัดเขาจะใส่สายสวนปัสสาวะ
ค่ะ
พอเอาสายสวนปัสสาวะออกแล้วอ่ะ ลุกได้ให้ลุก
อ๋อแบบลุกขึ้นนั่งเองพลิกตัว
ลุกนั่งขยับ ซ้ายขวาก็ได้
อืม
ลุกขึ้นเดินวันถัดมาก็ทำได้เลย
แล้วเมื่อสักครู่เราพูดกันถึงเรื่องของแผลหลังคลอดแล้วคุณหมอมีวิธีการดูแลแผลหลังคลอดให้ไหมคะให้กับคุณแม่ที่รับชมอยู่
ใช่ แผลหลังคลอดเรามี2 แบบแบบคลอดเองกับแบบผ่าคลอดเนาะถ้าเป็นคลอดเอง
ค่ะ อืม
ให้ดูแลเรื่องสุขลักษณะเป็นหลักมันเป็นแอเรียที่เราอยู่ตรงช่องคลอดถูกไหมคะ
ค่ะ
ยังไงเราก็ต้องปัสสาวะอุจจาระเนาะ
อืม ค่ะ
มันไม่ได้มีว่าห้ามโดนน้ำมันเป็นไปไม่ได้ถูกไหมคะแต่สิ่งที่เราดูแลได้ก็คือเรารักษาความสะอาดเนาะ
อาอืม อืม
เราระวังอย่าให้อุจจาระมาปนเปื้อน
ค่ะ
เวลาเราล้างให้ล้างจากหน้าเป็นหลัง อย่าแบบถูไปถูมาไม่งั้นอุจจาระมันจะเข้าไปปนเปื้อนที่แผล
อ๋อ
ใช่ไหมคะ เราให้สังเกตตัวเองด้วยว่า แผลเนี่ยมันจะต้องเจ็บน้อยลง
ค่ะ
เนาะปกติแล้วแผลคลอดเองอะค่ะ3วัน5วันมันจะเริ่มไม่ค่อยเจ็บละ
คือจะดีขึ้นอืม
จะดีขึ้น ถ้ารู้สึกว่าโอเป็นอาทิตย์แล้วมันยังตึงยังปวดอันนี้ไม่ใช่สัญญาณที่ปกติ
อาๆอย่างงี้ต้องไปหาคุณหมอสูตินรีแพทย์ไหมคะ
เนาะ กลับไปโรงพยาบาลใช่ไปให้เขาเช็คเสียหน่อยเนาะแต่ถ้าเราเช็คเองได้อะค่ะมันก็จะดูได้ง่ายๆอย่างเช่นว่ามันบวมแดงมีหนองนะคะอันนี้ไม่โอเค
กลับไปโรงบาล อ๋อ อ๋อ ค่ะ
เวลาเข้าห้องน้ำอะแนะนำว่าให้เราซับให้แห้งใช้กระดาษชำระที่มันไม่เปื่อยยุ่ยเพราะบางทีอะเวลามันไปติดมันก็เป็นแหล่งกักเก็บเชื้อโรคเนาะแล้วก็ยังไม่ให้มีเพศสัมพันธ์ขณะที่ยังมีแผล
อืม อ๋อ ค่ะ
นะคะเปลี่ยนผ้าอนามัยบ่อยๆเนาะเพราะว่าตรงนั้นก็เป็นที่รองรับพวกน้ำคาวปลาด้วยเลือดด้วยก็มันเปลี่ยนบ่อยๆอย่าให้แผลมันอับชื้นอันนี้คือแผลคลอดเอง
อืม อ๋อ เปลี่ยนบ่อยๆ อ๋อ อา
อ่ะส่วนแผลผ่าคลอด
อืม
คอนเซ็ปต์คืออย่าเปียกน้ำ
อย่าเปียกน้ำ
อย่าเปียกน้ำหลังจากออกจากโรงพยาบาลหมอก็จะติดเป็น
อืม ค่ะ
พลาสเตอร์กันน้ำ
ค่ะ
นะคะมันกันน้ำได้ก็จริงแต่มันระดับหนึ่ง
ช่วงประมาณกี่วันคุณหมอที่แบบห้ามเปียกน้ำเนี่ย
ปกติเราจะนัดดูแผลที่7วัน
7 วันอา
7 วัน ก็ระหว่างเนี้ย อาบน้ำได้แต่อย่าถึงขั้นแบบแช่อ่าง
ค่ะ อา
เราสังเกตสักนิดนึงว่า
ค่ะ
ไอ้พลาสเตอร์เนี่ยมันแห้งดีแต่ถ้ามันเปียกน้ำก่อนวันนัดก็ให้รีบไปหา
อืม ค่ะ อืม
หมอหรือว่าคลินิกใกล้บ้าน
ค่ะ
ดูแลแผลเพราะว่าข้ามหลักชั่วโมงอ่ะมันก็ชื้นบางคนแผลมันเปื่อยแล้วก็ติดเชื้อส่วนพอครบ7วันที่หมอเขานัดมาดูแผลค่ะ
อืม ค่ะ ค่ะ
ถ้าแผลมันแห้งดี บางคนอาจจะต้องตัดไหมเนาะ
ตัดไหมเลย
บางคนเป็นไหมละลายนะคุณหมอก็จะบอกโอเคแผลดีแล้วแผลแห้งแล้วแกะพลาสเตอร์ออกกลับบ้านแล้วก็สามารถอาบน้ำได้นะคะเช็ดแผลแห้ง
ค่ะ อ่ะ อ๋อ อ่ะแล้วเมื่อกี้นะคะได้ยินคุณหมอพูดถึงเรื่องการมีเพศสัมพันธ์ทีนี้ขอถามต่อไปว่าแล้วหลังจากคลอดปุ๊บเนี่ยเมื่อไหร่เราถึงเริ่มจะกลับไปมีเพศสัมพันธ์ได้อีกครั้งหนึ่งอะคะคุณหมอ
หนึ่งเราดูเรื่องแผลใช่ไหม
อืมอืม
ถ้าคลอดเองให้แผลมันหายก่อน
ค่ะ อ๋อ
แล้วก็ผ่าคลอดก็ให้แผลมันหายก่อนเช่นเดียวกัน
ค่ะ อ่า
นะอีกอย่างหนึ่งคือเรามีเรื่องของการที่มดลูกมันเคยมีน้องมีลูกอยู่ใช่ไหมการคลอดเนี่ยปากมดลูกก็
ค่ะ
เปิด
ค่ะ
แล้วหลังคลอดปากมดลูกก็เริ่มปิดเนาะแต่มันยังมีเรื่องของการที่เรายังมีน้ำคาวปลา
อ๋อ อืม
ยังมีเลือดยังมีการขับออกเนี่ย
ค่ะ
เหมือนง่ายๆรถไฟฟ้าคนยังออกไม่หมดเลยอะจะเอาของใหม่เข้าไปได้ยังไงนึกออกไหมก็คือ
<laughs> เออคนใหม่จะเข้าไปยังไงเออ
รอให้น้ำคาวปลามันออกหมดดีก่อน
ค่ะ
ขอเวลาสักอย่างน้อยเดือนหนึ่งอย่าเพิ่งมีเพศสัมพันธ์
อืม ค่ะ
แต่เรื่องของการคุมกำเนิดก็สำคัญหลังจาก
อ๋อ
ที่เรามีเพศสัมพันธ์ถูกไหมคะ
ค่ะ
เรื่องการคุมกำเนิดหลังคลอดเนาะเวลาคุณแม่ให้นมบุตร
อืม ค่ะ
เราจะบางคนไม่มีประจำเดือน
อา
ถูกไหม มันมีหลักการอยู่เหมือนกัน
อะ
การที่เราให้นมลูกเนี่ย
ค่ะ
มันก็เป็นการเขาเรียกว่าบางคนเขาเรียกการคุมกำเนิดโดยธรรมชาติเนาะ
อ๋อ
สมองของเราอ่ะมันจะสร้างฮอร์โมนของการสร้างน้ำนม
ค่ะ อืม
แล้วฮอร์โมนเนี้ยก็ไปยับยั้งการตกไข่ใน6เดือนแรก6เดือนแรกที่แม่ให้เข้าเต้าล้วนนะคะ
ค่ะ อืม
เราต้องเข้าเต้าสม่ำเสมอทุก3ชั่วโมงด้วย
ค่ะ
วิธีนี้จะสามารถเป็นการคุมกำเนิดได้
โดยธรรมชาติเลยนะอืม
โดยธรรมชาติเนาะ มันจะประสิทธิภาพดีแต่ว่ามันจะมีเกณฑ์ต้องเป๊ะตามที่หมอพูดเมื่อสักครู่นะคะ
เพราะฉะนั้นก็คือถ้าไม่แน่ใจปรึกษาคุณหมออีกรอบได้อา
ถูกใช่แต่ถ้าเกิดว่าให้ชัวร์เนาะ
อืม ค่ะ
6เดือนไปแล้วถ้าเผื่อใครอยากคุมกำเนิดด้วยวิธีอื่นเพิ่มเติมเราก็จะดูเรื่องของว่าให้นมบุตรอยู่ไหม
อืม ค่ะ อืม
วิธีที่ทำมีผลต่อน้ำนมไหมใช่ไหมคะอันแรกก็ถุงยางอนามัยเนาะอันนี้มันไม่มีฮอร์โมนอยู่แล้ว
ค่ะ อืม ค่ะ
อันที่สองคือถ้าใช้ฮอร์โมนแนะนำเป็นฮอร์โมนเดี่ยวโปรเจสตินเดี่ยว
ฮอร์โมนเดี่ยวอืม
ฮอร์โมนเดี่ยวมันก็จะมีทั้งแบบกินแบบฉีดแบบฝังอันนี้ detail ให้เราปรึกษาคุณหมอสูใช่เพราะว่ามันจะมี
ค่ะ อ๋อ
วิธีการใช้ไม่เหมือนกันนะคะส่วนเรื่องของคนที่ไม่ได้ให้นมบุตรนะคะก็
ค่ะ ค่ะ
เร็วสุดที่จะกลับมาตกไข่ได้
อา
มัน 3-4 สัปดาห์
อ๋อ
บางคนประจำเดือนก็กลับมาเลยเดือนถัดไป
โอ้ ค่ะ
ส่วนคนที่ให้นมบุตรบางทีก็กลับมาเร็วแล้วแต่สุขภาพแต่ส่วนมากก็ถ้ายังให้นมบุตรอยู่ประจำเดือนมันจะยังไม่ค่อยมา
อืม ยังไม่ค่อยมาอืม แล้วอย่างงี้คุณหมอเมื่อกี้เราพูดถึงเรื่องการขยับตัวและขยับตัวได้ทีนี้ถ้าอยากขยับตัวแล้วอยากออกกำลังกายด้วยแต่เบาๆที่บ้านเนี้ยคุณหมอมีท่าแนะนำไหม
ถ้าพูดคำว่าออกกำลังกายบางคนจะแสลงหูคุณแม่อย่าเพิ่งกดปิด
อ๋อ <laughs> เอออย่าเพิ่งกดปิดฟังก่อนเออ
<laughs> มันเป็นคำแนะนำในเชิงว่า
อะ
ร่างกายเราอะเราเคยแบกลูกมา9 เดือนใช่ไหม
ค่ะ อืม
แล้วเราคลอด ป๊บ
อ่ะ
เอาเด็กออกมาปุ๊บ
อ่ะ
มันกลายเป็นคนละคนนะเราอะนึกออกไหมคะ
<chuckles> ค่ะ
มันต้องรู้จักร่างกายเราใหม่อะ
อืม
มันก็จะมีท่ากายบริหารเพื่อให้เรากลับมาเป็นคุณแม่สายคนปกติของเราคนเดิมแล้วกันเนาะ
อ่ะ
ข้อบ่าไหล่ที่มันเคยตึงอะเราจะฟื้นฟูกลับมายังไงใช่ไหมหลังที่มัน
อ๋ออาการที่เราปวดหลัง
ปวดหลังเราแอนกันมาอย่างเงี้ยตั้ง
อา ค่ะ
9 เดือนอะเราจะกลับมาเป็นคนเดิมยังไงมันก็จะมีท่าอยู่เล็กๆน้อยๆ
ใช่ ค่ะ อืม
คุณแม่ทุกคนสามารถทำได้ที่บ้าน
ค่ะอืม
เดี๋ยวเราจะลองมาทำกันดูนะคะ
ค่ะ คำถามต่อไปค่ะคุณหมอน้ำคาวปลาคืออะไรคะคุณหมอช่วยอธิบายให้ฟังหน่อยค่ะ
น้ำคาวปลาเนี่ยมันจะเกิดขึ้นตอนหลังคลอดเนาะมันจะประกอบไปด้วยเยื่อบุโพรงมดลูกตรงผิวๆบวกกับเลือดนะคะแล้วก็แบคทีเรียในช่องคลอดก็จะไหลออกมา
ค่ะ อา ค่ะ อืม
มันเป็นกลไกที่ร่างกายมดลูกเนี่ยหดรัดตัวนะคะเพื่อเข้าอู่
อ๋อ ค่ะ
เนาะมันก็จะขับน้ำสิ่งที่ยังเหลืออยู่ในโพรงมดลูกอะ
ที่มันคงค้างอืม
ที่ยังค้างออกมา3 วันแรก
ค่ะ
ของการหลังคลอดเนี่ยน้ำคาวปลาเราจะเป็นสีแดง
โอ้
เหมือนคล้ายๆประจำเดือนแต่ปริมาณเยอะกว่าเนาะ
ค่ะ อ๋อ
แล้วก็เริ่มจางลง 3-10 วันหลังจากนั้นอ่ะมันจะเริ่มเป็นสีแบบชมพูจางๆจางๆแล้วก็สักประมาณเดือนถึงเดือนครึ่งเขาจะออกเป็นสีขาวๆเหลืองๆมันเป็นโปรเซสของร่างกายเนี่ยขับออกมาตามธรรมชาติเนาะ
จางๆค่ะ อ๋อ ค่ะ อืม
บางทีเราจะไปได้ยินคำว่าแบบยาขับน้ำคาวปลาอะไรเงี้ยหมอแนะนำว่าตัวช่วยพวกนี้มันไม่ได้จำเป็นคือร่างกายเราอะสามารถขับได้เองอยู่แล้วนะคะอันนี้หมอจะแนะนำว่าถ้ามันผิดไปจากที่หมอพูดอย่างเช่นมันยังเป็นสีแดงตลอดทั้งเดือน
อ๋อ ค่ะ อา ค่ะ
อันนี้มันก็ไม่ปกติเนาะ
อ๋อ
ก็จะแนะนำว่าให้พบกลับไปให้คุณหมอตรวจดูหน่อยว่ามันมีอะไรผิดปกติไหมนะคะ
ค่ะ
เรื่องของการดูแลน้ำคาวปลามันเป็นเรื่องของการดูแลสุขลักษณะเหมือนเดิมที่พูดเหมือนเดิมก็คือมันเปลี่ยนผ้าอนามัย
อืม ค่ะ
บ่อยๆเนาะ
ค่ะ
ทุก 2-3 ชั่วโมงแนะนำให้เปลี่ยน
อืม
แล้วก็หลังจากที่เข้าห้องน้ำปัสสาวะ
ค่ะ
ให้ล้างทำความสะอาดด้วยน้ำเปล่า
ค่ะ
นะคะไม่ต้องสวนล้างเข้าไปข้างใน
อา
แล้วก็เช็ดให้แห้งเหมือนเดิมเท่านี้มันก็เป็นการดูแลตัวเองเรื่องสุขลักษณะที่ถูกต้องหลังคลอด
ค่ะ ค่ะ เพื่อไม่ให้สะสมแบคทีเรียเนาะคุณหมอเนาะอืมแล้วงี้คุณหมอมีอะไรจะแนะนำให้กับคุณแม่ที่อยากจะดูแลสุขภาพเพิ่มเติมอีกไหมคะ
ใช่ใช่ใช่ อ๋อหลังคลอดมันก็เป็นเรื่องของการดูแลตัวเองเราอาจจะโฟกัสแต่เรื่องของลูกน้อยนะคะเรายังเหลือขั้นตอนสุดท้ายของคนท้องคนคลอดลูกก็คือการตรวจหลังคลอด
อา ค่ะ อืม ค่ะ
การตรวจหลังคลอดปกติหมอจะนัดที่ประมาณเดือนครึ่ง
ค่ะ อืม
หรือว่าช่วงที่ลูกต้องมาฉีดวัคซีนเข็มที่2 ประมาณ2เดือนนะเราก็จะมาตรวจดูว่าแผลเราโอเคหรือยัง
อา ค่ะ
ตรวจภายในเพื่อเช็คมะเร็งปากมดลูกอย่าลืมว่าเรายังเป็นผู้หญิงคนเดิมนะคะคนนี้คนเดิมแต่เพิ่มเติมคือเป็นแม่
อืม ค่ะ อา
แต่เราก็ยังต้องมาตรวจคัดกรองมะเร็งปากมดลูกเนี่ยมันเป็นจังหวะดีที่เราจะได้ตรวจด้วยเพราะว่านานๆเราแบบจะมีเวลาว่างอันนี้คือตรวจทีเดียวได้หลายเรื่องมีเรื่องของการตรวจแผลหลังคลอดคัดกรองมะเร็งปากมดลูก
ค่ะ อืม ค่ะ อืม ค่ะ อืม
เรื่องที่เราสงสัยระหว่างเลี้ยงลูกว่าทำได้ไหมอะไรไม่ได้ให้นมลูกติดขัดเรื่องอะไรหรือวางแผนคุมกำเนิดก็จะมาในเซสชั่นนี้
อา นี่แหละ อืม ค่ะ
ค่ะเป็นหน้าที่ของหมอสูเหมือนเดิมที่จะให้คำแนะนำ
อา อ๋อ่
ใช
เพราะบางคนหลังคลอดปุ๊บเนี่ยจะยุ่งแต่กับลูกและลืมนึกถึงตัวเอง
ถูกต้อง
อาทีนี้ต้องกลับมาหาคุณหมอสูตินรีอีกครั้งหนึ่งด้วย
ค่ะ
อานะคะแล้วนอกจากนี้ค่ะเรื่องการฉีดวัคซีนคุณหมอมีอะไรแนะนำไหมคะ
มันจะมีเรื่องของวัคซีนที่เราฉีดตอนตั้งครรภ์เนาะมันก็จะมีไข้หวัดใหญ่
อืม ค่ะ
บาดทะยักบางคนไม่ครบ
อืม
3 เข็ม
อา
ก็เอาสมุดมาให้คุณหมอดูซะหน่อยว่าไอ้ที่ฉีดเข็ม1เข็ม2แล้วยังขาดเข็ม3ไหมนะคะแล้วก็เรื่องเดิมเรื่องของการคัดกรองมะเร็งปากมดลูกฟังแล้วก็จะเชื่อมโยงกับวัคซีน
อ๋อ ค่ะ ค่ะ อืม
HPV เป็นวัคซีนป้องกันมะเร็งปากมดลูกนะคะช่วงที่ให้นมบุตรสามารถฉีดได้
อืม ค่ะ
ถึงแม้เป็นแม่แล้วก็ยังไม่สายเกินไปที่จะฉีดเพื่อป้องกันมะเร็งปากมดลูกนะคะ
อา นี่แหละค่ะฝากไว้ด้วยนะคะสำหรับ EP นี้ก็คือเป็นการดูแลคุณแม่หลังคลอดห้ามลืมเป็นอันขาดนะคะแล้วก็สำหรับ EP หน้า ดูแลคุณแม่แล้ว EP หน้าไปดูแลลูกน้อยหลังคลอดกันบ้างยังไงฝากติดตามด้วย
โอ้สนุกค่ะค่ะ
สนุกแน่นอนเนื้อหาจัดเต็มแน่นอนแล้วก็เดี๋ยวรวบรวมคำถามยอดฮิตนะคะมาฝากคุณผู้ชมแน่นอนค่ะสำหรับ EP นี้นะคะโอเล่แล้วก็คุณหมอเชเอมขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ใน EP หน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
<laughs> สวัสดีค่ะ